ซึ่งภารกิจวันนี้มีเจ้าหน้าที่หลากหลายทีมนะคะ ไปดูตำรวจสอบสวนกลางกันก่อนเลยค่ะ นี่เห็นไหมต้องไฮไฟว์กับเด็กน้อยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะไฮไฟว์ให้กำลังใจกันก่อนที่จะขี่หลังเจ้าหน้าที่ แล้วก็พาเดินออกไปนะคะเป็นภาพบรรยากาศที่อาจจะดูแบบน่ากลัวนะ
อืม
เด็กน้อยอาจจะกลัวเพราะว่าต้องลุยฝ่ากระแสน้ำไปแบบนี้
ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะทำให้หนูน้อยผ่อนคลายนะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็น่ารักไปตามๆกันเลยแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแต่ก็จะสู้ไปด้วยกันนี่ค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ลุยน้ำพาหนูน้อยออกไปจนได้ แล้วก็คุณแม่ก็เกาะแขนไปด้วย
อืม
แล้วคุณผู้ชมสังเกตดูกระแสน้ำเนี่ย
ค่ะ
ยังคงไหลเชี่ยวอยู่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เกาะผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะปลิวได้เลยนะ นี่ก็ต้องเกาะเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝ่ากระแสน้ำที่กำลังไหลหลากแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็ไปแจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนด้วย แล้วก็ช่วยการอพยพชาวบ้านในจุดต่างๆต่อ ก็จะเห็นได้ว่าการช่วยเหลือค่อนข้างเป็นไปด้วยความทุลักทุเลนะคะ ต้องมีคนประกบแบบนี้นะคะ
อืม
ไม่สามารถเดินเองได้ เพราะว่าความเชี่ยวของน้ำยังแรงมากๆแบบนี้อยู่ นี่มีกระเป๋าสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ต้องพาสัตว์เลี้ยงออกมาด้วย
ค่ะ อันนี้ก็คือในจุดที่ยังพอเดินเท้าเข้าไปได้น้ำอยู่ประมาณสักเข่านะ
ค่ะ
แม้น้ำจะแรงแต่ก็อาศัยเจ้าหน้าที่ที่เขามีอุปกรณ์นะคะค่อยๆช่วยจับช่วยเกาะกันไปแบบนี้ค่ะแต่ว่าบางส่วนเนี่ยที่เดินเท้าเข้าไปไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีอื่นนะคะคุณผู้ชมอย่างหน่วยบินตำรวจจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นำฮอเบลนะคะ212หมายเลข2218เนี่ยค่ะประจำหน่วยบินนะคะบินสนับสนุนตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปช่วยประชาชนที่ติดอยู่ในอาคารก็โรยตัวลงบนตึกนะคะหลังคาดาดฟ้าตึกเนี่ยแหละแล้วก็ส่งทีมแพทย์สนามค่ะเข้าไปประเมินอาการเพราะว่ามีผู้ป่วยในพื้นที่ด้วยนะคะเพื่อนำผู้ป่วยออกจากพื้นที่มารับการรักษาแล้วเฮลิคอปเตอร์ไปแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เอาไปด้วยได้ก็คืออาหารด้วยนะคะเอาไปส่งให้กับพื้นที่ที่กำลังภาคพื้นเนี่ยเข้าถึงไม่ได้ใช้วิธีโรยตัวลงไปจากด้านบนหย่อนอาหารจากด้านบนขึ้นไปวันนี้บิน1เที่ยวบินนะคะโรยตัวจากฮอแบบนี้ค่ะแล้วพาคุณหมอเข้าไปประเมินอาการผู้ติดอยู่ในอาคารส่งยารักษาโรคให้ด้วยถังออกซิเจนให้ด้วยค่ะลำเลียงอาหารถุงยางชีพต่างๆนะคะก็ส่งลงไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำที่อยู่ภาคพื้นเนี่ยก็จะรับหน้าที่ต่อเอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยที่ยังออกจากพื้นที่ไม่ได้เพราะว่ากระแสน้ำแรงและอยู่ในพื้นที่ที่ลึกเข้าไปนะคะ
ค่ะ และนี่ก็พอได้รับถุงยางชีพแล้วก็ส่งมอบให้กับชาวบ้านกันต่อ ชาวบ้านก็ต้องชักขึ้นบ้านกันแบบนี้ แต่ว่าจะเห็นว่าระดับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ เพราะว่าวันแรกๆที่เราเห็นก็คือปริ่มชั้น2เลยนะคะ
อืม
ไปดูอีกหนึ่งปฏิบัติการจากกองทัพเรือกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานทางน้ำที่ได้เร่งช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้สูงอายุอพยพประชาชนออกจากพื้นที่น้ำท่วม คืออย่างที่บอกนะคะว่าแม้วันนี้ระดับน้ำจะลดลงแต่ว่ายังมีความเชี่ยวอยู่ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มสถานการณ์ก็อาจจะดีขึ้น ในตัวอำเภอเมืองตอนนี้ก็ยังมีผู้ประสบภัยจำนวนมากที่ติดอยู่ในอาคาร แล้วบางคนก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำนะคะ อย่างบ้านนี้ไม่มีเชือกคือยังอยู่บนหลังคา เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งขึ้นไปด้วยกันนี่ค่ะ โยนไปแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
คนด้านบนก็รับเอาไว้บ้านไหนที่พอจะมีเชือกช่วยกันดึงขึ้นไปแบบนี้นะคะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือก็ได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นเคสเร่งด่วน หญิงพิการครึ่งซีกค่ะ บริเวณประตูด่าน แล้วก็ญาติจากอาคาร 4 ชั้น ก็ลำเลียงผู้ประสบภัยออกมาจุดส่งตัวต่อนะคะ เพื่อส่งต่อให้กับทีมแพทย์เรียบร้อยค่ะ ก็นับว่าเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะ น้ำยังเชี่ยวขนาดนี้นะคะ จากนั้นก็ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบเหตุ เป็นชายสูงอายุแล้วก็ชายพิการขาขาดออกจากพื้นที่นำตัวส่งญาติเรียบร้อยค่ะเสบียงก็ค่อยๆส่งอย่างต่อเนื่องทั้งวัน แล้วเคสวันนี้ที่ช่วยก็ล้วนแต่เป็นเคสเร่งด่วน แต่ก็สามารถร่วมกันกับหน่วยงานอื่นลำเลียงผู้ประสบภัย มาส่งยังจุดที่ต้องส่งต่อถึงแพทย์ได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ รวมถึงการนำส่งอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยที่ยังไม่สามารถออกจากบ้านได้ อันนี้ก็เป็นภารกิจของกองทัพเรือนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งทีมนะคะที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหมือนกันคุณเล็กฝันเด่นจัญญาธนากรนะคะกับทีมใจถึงใจคือไปถึงเชียงรายปุ๊บเนี่ยรีบเข้าพื้นที่เลยนะคะก็จะเห็นสภาพของกระแสน้ำเชี่ยวกรากอยู่แต่ว่าทีมเขาก็ด้วยใจจริงๆนะคะวันนี้เนี่ยไปช่วยชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านมา2วันของจำเป็นก็คืออาหารเลยต้องเอาอาหารไปแจกจ่ายก่อนนะคะแล้วก็พาประชาชนในส่วนที่จำเป็นที่จะต้องออกมาหรือว่าพร้อมออกแล้วด้วยนะคะออกไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าต้องติดค้างอยู่แบบนี้อีกกี่วันเนี่ยก็มีแบกเป้กันมาอะไรที่จำเป็นเท่าที่พกได้แบบไม่อันตรายก็พกติดตัวกันออกมานี่ค่ะค่อยๆลำเลียงนะคะพาลงเรือกันไปแบบนี้ละค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมีทางหน่วยกู้ชีพนะคะมูลนิธิปอเต็กตึงพร้อมกับกู้ภัยฉะเชิงเทราไปช่วยหญิงสูงวัยที่ติดอยู่ในบ้านมีหมาอีกหนึ่งตัวนะคะนี่ค่ะก็พากันออกมาได้อย่างปลอดภัยนำเรือกู้ภัยไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมสูงคือต้องอพยพไปอยู่ชั้นบนของบ้านก็พยายามที่จะเร่งช่วยออกมาเพราะว่าติดค้างอยู่หลายวันแล้วนะคะเป็นทีม Rope and Rescue ค่ะ ไต่เชือกผ่านกระแสน้ำเชี่ยวไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ในโรงแรมกองคำ ขนาดเป็นผู้เชี่ยวชาญเองนะคะนี่ก็ยังต้องใช้วิธีการที่ฝึกฝนมานะนี่ โรย
โอ้โห
คือเอาเชือกไปแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็นี่แหละค่ะ
มีบางช่วงต้องว่ายน้ำอะค่ะฝ่ากระแสน้ำไปนะคะ เพื่อที่จะเอาเชือกไปผูก นี่ลักษณะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายมากๆเลยนะคะ ไปดูอีกหนึ่งจุดที่แม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อมีการช่วยเหลือลำเลียงผู้ประสบภัย แล้วก็ผู้ป่วยออกมาจากบ้านในบางจุด ทีมกู้ภัยก็ยังสำรวจตามบ้านต่างๆนะคะ ไปดูว่ายังมีบ้านไหนที่ยังมีคนตกค้าง แล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าบ้านแต่ละที่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แม้ว่าน้ำจะเริ่มลดลงบ้างแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือพวกโคลนต่างๆเนี่ยค่ะ มันยังคงเกาะหนาแน่น แล้วถ้าเกิดว่าน้ำลดน่าจะต้องทำความสะอาดแบบ Big Cleaning Day กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำป่าเนี่ยมันหอบเอาดินเอาทรายมาเยอะนะคะ
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นจากน้ำท่วมแล้ว โอ้โห น่าจะต้องช่วยทำความสะอาดเมืองกันครั้งใหญ่เลยนะคะ คือนอกจากภาครัฐและก็อาสาสมัครกู้ภัยแล้วค่ะ ชาวโซเชียลเขาก็แห่ชื่นชมคนนี้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้ไปช่วยน้ำท่วม แต่ว่าน้ำใจที่เขาให้กับคนที่ไปช่วยน้ำท่วมก็ถือว่าเป็นกำลังสนับสนุนอย่างดี เพราะว่านี่ค่ะ เจ้าของปั๊มปตท.ในอำเภองาวจังหวัดลำปางนะคะ เขาใจปั้มให้กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย บอกว่าก่อนที่คุณจะขึ้นไปเชียงรายเนี่ย คุณเอามาเติมน้ำมันฟรีได้เลยนะ มีงบให้ 100,000 บาทค่ะ
อืม
แล้วคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ซึ่งเป็นทนายความชื่อดังก็ร่วมด้วยช่วยกันอีก 200,000 บาทด้วย ทำให้วงเงินเติมน้ำมันฟรีอยู่ที่ 350,000 บาท แต่ว่าตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ เลยจะชะลอการเติมน้ำมันฟรีไปก่อน แล้วก็จะวางแผนแจกรอบใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่มีหน่วยกู้ภัยเอารถไปเติมน้ำมันกัน เพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
ค่ะส่วนองค์กรภาคส่วนต่างๆก็เดินหน้าช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ลงมาช่วยเหลือก็คือทางปตท.ค่ะทางดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้ง CEO ปตท.บอกว่าตอนนี้กลุ่มปตท.ร่วมส่งถุงยังชีพไปที่จังหวัดเชียงรายเพื่อใช้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและยังส่งทีมปฏิบัติการ PTT Group Seals ลงพื้นที่ที่ยากกับการเข้าถึงด้วยนำถุงยังชีพไปมอบให้แล้วก็ช่วยอพยพประชาชนนะคะเพื่อบรรเทาทุกข์ในสถานการณ์วิกฤตตอนนี้มูลค่าข้าวของต่างๆถุงยังชีพที่ลงไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ 8,800,000 บาทมีถุงยังชีพ 16,350 ถุงน้ำดื่ม 64,700 ขวดมียารักษาโรคผ้าห่มเรือพายแล้วก็ก๊าซหุงต้มเพื่อใช้ในการประกอบอาหารด้วยค่ะ ส่วนทางททท.เองนะคะบอกว่าเตรียมสำรวจประเมินความเสียหายแหล่งท่องเที่ยวจากเหตุน้ำท่วมภาคเหนือแล้วก็ประสานอินฟลูเอนเซอร์ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติไว้ว่าเดี๋ยวจะให้ช่วยกันนะคะโปรโมทฟื้นฟูสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่หลังจากน้ำลดแล้วค่ะ
ค่ะ โดยทางนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นะคะ ได้พูดถึงกรณีเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคเหนือ อันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องไปประเมินความเสียหายของแหล่งท่องเที่ยว ห้างร้านธุรกิจท่องเที่ยวช่วงที่เกิดภัยพิบัติ แล้วก็หลังสถานการณ์คลี่คลายด้วย เพื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยา โดยแผนช่วยเหลือหลังเหตุการณ์คลี่คลายค่ะททท.บอกว่ามีแผนจะเชิญเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งไทยต่างชาติมาช่วยการประชาสัมพันธ์ เพราะไม่ได้หวังแค่จะกระตุ้นนักท่องเที่ยวคนไทย แต่ว่ารวมถึงชาวต่างชาติที่หาข้อมูลผ่านโลกโซเชียลไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าความเสียหายจากน้ำท่วมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทย บางคนก็นึกว่าทั้งกรุงเทพแล้วก็ทั้งใต้ด้วยนะคะ ทางนี้ยังมั่นใจว่าหลังน้ำลดการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือจะกลับมาคึกคักได้ เพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ซึ่งก็จะเป็นไฮซีซั่นของภาคเหนือ ดังนั้นก็ต้องเร่งฟื้นฟูแล้วก็โปรโมทนะคะ